KPN Award ครั้งที่ 24 The Battle Series Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูออคาริลสูตร Zero Alcohol ร่วมสนับสนุนโดย เลใช้น้ำมันรำข้าวที่ดีต่อสุขภาพ ผ้าอนามัยโซฟี
เหลือทิ้งไว้ เพียงแต่ความหลัง กับชีวิต ที่อ้างว้างเดียวดาย เคว้งคว้างและทุกข์ทน สับสน จนไร้จุดหมาย ไม่มีคน ไม่มีใคร
เหลือทิ้งไว้ เพียงแต่ตัวฉัน อยู่กับความฝันที่ต้องพังทลาย ฝันไว้สวยงามแต่แล้วมันก็ผ่านไป ผ่านไปเหมือนสายลมที่ไร้ร่องรอย
ไม่มีใคร ไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไป มันกลับเลื่อนลอย ได้แต่รอคอยคนที่จากไป
นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไร กว่าสิ่งที่เสียไปจะกลับมา
ความทรงจำมันจึงปวดร้าว เมื่อมีความเหงาคอยทิ่มแทงหัวใจ
ลงเหลือแค่น้ำตาที่เหมือนไหลมาไม่ขาดสาย กับสิ่งที่ฝังใจไม่อาจลืม Na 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 na.
นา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  นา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  นานา
ไม่มีใคร
ไม่เหลือใคร
สิ่งที่คว้าไป
มันก็เลื่อนลอย
แต่รอคอยคนที่จากไป
นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไร กว่าสิ่งที่เสียไป จะกลับมา
ไม่มีใคร ไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลื่อนลอย
แต่เราคอยคนที่จากไป นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไร สิ่งที่เสียไปจะกลับมา ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไป มันก็เลื่อนลอยแต่เราคอยคนที่จากไป
นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจ ก็ไม่รู้ ว่านานอีกเท่าไร
ก็สิ่งที่เสียไปจะกลับมา
อาจเป็นเช่นนี้
อาจเป็นเช่นนี้ ไป ตลอดกาล
Yes Yes
Yes Yes
Yes
เหนื่อยแล้วว่า <laughs> เหนื่อยกับการที่ต้อง รับเอา
มันไม่ได้ไม่มีใครนะ
ความอิ่ม
มันมีแต่ใครเต็มไปหมดเลย
โอ้
น้องบีนี่ก็มาลายแครีมาจากไหนไม่รู้จ้า คือมันร้องด้วยเสียงที่แน่นไงไม่มีใครไม่เหลือใครมันแบบ มันสุดๆแต่นี่เขามาโหนอะ มันเหมือนวิทนีย์ฮิวสตันกับมารายแครี ใน There can be miracle
Believe when you believe
when you believe อะ
เอาน้องบีก่อน น้องบีเนี่ยเท่าที่พี่ฟังเนี่ยตัวเองเป็นคนที่มี เสียงที่สวยกว้างกังวานใส นะครับเรื่องของพื้นความหนาของเสียงอาจจะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นบางทีเล่น battle เพลงแบบโหดๆแบบนี้เนี่ย จะไปเล่นโหดแล้วสู้เขาไม่ได้ซึ่งถูกแล้วแล้วเราก็เลยไปเล่นทาง เขาเรียกทางสู่สวรรค์เล่นเสียงลอยเล่นเสียงกังวานเล่นเรื่องของ ad-lib นะครับ อันนั้นก็คือเลือกทางได้ดีเสียงดีอีกอันหนึ่งที่จับแล้วรู้สึกได้ก็คือเหมือนบียังไม่ค่อยมั่นใจเสียงตัวเอง เวลาร้องเนี่ย เรานั่งฟังอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่า เนยเนี่ยเวลาร้องปั๊บเนี่ยเขาไม่อายเสียงตัวเอง เขากล้าที่จะปล่อยแล้วได้ยินเสียงตัวเองแล้วรู้สึกว่านี่แหละฉันชอบประมาณนี้แต่คนที่อายเสียงตัวเองซึ่งที่พูดอย่างนี้เพราะว่าสมัยที่พี่ร้องเพลงใหม่ๆพี่ก็เป็น คือเราไม่ค่อยมั่นใจดังไปเปล่าวะ มันจะดังไปไหมแล้วถ้าดังไปมันจะเพราะไหมเนี่ย แต่ถ้าเรามั่นใจเสียงเราว่าเพราะเนี่ยมันดังมันก็เพราะอยู่ดี
ก็ถึงเวลาที่พี่กับพี่ภูต้องตัดสินใจกันนะคะ พี่บอกตรงๆว่า พี่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่พี่สองคนหนักใจมากพอสมควรเลยแหละเพราะว่าสองคนศักยภาพดีมากๆแต่ด้วยความเห็นของคณะกรรมการแล้วในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับน้องเนยด้วยค่ะคุณคือคนที่ใช่ค่ะ น้องบีคะคุณยังไม่ใช่สำหรับ KPN Award ในปีนี้ขอบคุณค่ะไปฝึกฝนอีกนะคือมัน นิดเดียวอะ
KPN Award ครั้งที่ 24 The Battle Series